สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลสเต็ป 4 ทีเด็ดกับ KICKOFF ก่อนเกมวันที่ 24 เมษายน 2568 วันนี้ก็จัดมาให้ 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นทางด้านศึกลาลีกาสเปน มีคู่ระหว่างโอซาซูน่าพบกับเซบียาเลกาเนสพบกับกิโรนาเลอันเบติสพบกับเรอัลบายาโดลิดและแอตมาดริดพบกับราโยบาเยกาโนครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่ๆทุกคนกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ มาดูที่คู่แรกครับโอซาซูน่าพบกับเซบียา การเจอกัน 10 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับจบลงด้วยผลเสมอเป็นส่วนใหญ่เสมอกันไปถึง 5 ครั้งโอซาซูน่าชนะไป 2 ครั้งและแพ้ไป 3 ครั้งครับ มาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ 5 นัดหลังสุดโอซาซูน่ามีชนะ 2 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 1 ครั้งครับล่าสุดชนะบายาโดลิด 3-2 ชนะกิโลนา 2-1 เสมอกับเลกาเนส 1-1 เสมอกับแอตเลติกบิลเบา 0-0 และแพ้กับบาร์เซโลนา 3-0 ครับส่วนทางฝั่งของเซบีย่า 5 นัดไม่ชนะใครเลยครับมีเสมอเพียงแค่ 1 ครั้งและแพ้ไป 4 ครั้งครับล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอาราเบส 1-1 แพ้บาเลนเซีย 1-0 แพ้แอตมาดริด 2-1 แพ้เรอัลเบติส 2-1 และแพ้แอตเลติกบิลเบา 1-0 ครับ โอซาซูน่าทีมอันดับที่ 11 จะพบกับเซบีย่าทีมอันดับที่ 15 ครับทั้งคู่คะแนนห่างกันอยู่ 4 คะแนนเท่ากับว่าถ้านัดนี้โอซาซูน่าแพ้อาจจะตกหล่นลงไปหลายอันดับเลยครับวันนี้โอซาซูน่าเล่นในบ้านพร้อมกับมี 3 แต้มเป็นเดิมพันเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองตกหล่นลงไปอยู่ข้างล่างมากกว่านี้ทางฝั่งของเซบีย่าต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มดูย่ำแย่ไม่ชนะใครมาเลย 5 นัดติดต่อกันครับดูจากสถิติรวมๆแล้วโอซาซูน่าดูดีกว่าครับแถมวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยเล่นเจอกับเซบีย่าที่ยังหาชนะไม่เจอผมมองว่าวันนี้โอซาซูน่าจะเก็บชนะไปได้ครับผมให้โอซาซูน่าชนะ 2-1 ครับ คู่ต่อมาครับเลกาเนสพบกับกิโลนา10 นัดล่าสุดในการเจอกันของทั้งคู่นะครับเลกาเนสชนะไปเพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 4 ครั้งและแพ้ไป 5 ครั้งครับ ล่าสุดเจอกันเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเป็นทางฝั่งของกิโลนาเอาชนะไปได้4-3 ครับ มาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ เลกาเนส5 นัดล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยครับมีเสมอแค่ 2 ครั้งและแพ้ไปถึง 3 ครั้งครับ ล่าสุดเสมอกับมายอร์ก้า 0-0 แพ้บาร์เซโลนา 1-0 เสมอกับโอซาซูน่า 1-1 แพ้เรอัลมาดริด 3-2 และแพ้เรอัลเบติส 3-2 ครับ ส่วนทางฝั่งของกิโลนา5 นัดชนะ 1 ครั้งและแพ้ไป 4 ครั้งครับ ล่าสุดแพ้เรอัลเบติส 3-1 แพ้โอซาซูน่า 2-1 แพ้อาราเบส 1-0 ชนะอันโดรา 3-2 และแพ้บาร์เซโลนา 4-1 ครับ คู่นี้จะเป็นศึกท้ายตารางเจอกันครับระหว่างอันดับที่ 19 จะเจอกับอันดับที่ 16 เลกาเนสอยู่อันดับที่ 16 ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับในช่วงนี้ไม่ชนะใครมาเลย 5-6 เกมติดต่อกันแล้วในคืนนี้ยังมีสิทธิ์ที่โดนกิโรนามาเอาแต้มออกนอกบ้านอีกด้วยครับส่วนทางฝั่งของกิโรนาเองต้องบอกว่าผิดฟอร์มไปอย่างมากจากปีที่แล้วครับปีที่แล้วเป็นทีมที่มีสิทธิ์ถึงขั้นลุ้นแชมป์ลีกเลยครับแต่ตอนนี้ต้องตกลงมาอยู่ท้ายตารางของโซนตกชั้นชัยชนะในนัดนี้จะคือ 3 แต้มสำคัญที่ช่วยให้ทีมขยับอันดับขึ้นไปได้ครับ ดูแล้วคู่นี้สูสีเป็นทีมที่ไม่ค่อยดีทั้งคู่ครับแต่ที่เด็ดที่ขาดผมดูแล้วกิโรนามีมากกว่าครับวันนี้ผมมองไว้ที่กิโรนาจะชนะได้ 1-0 ครับ คู่ต่อมาครับเรอัลเบติสพบกับเรอัลบายาโดลิดการเจอกันของทั้งคู่นะครับเรอัลเบติสชนะ 4 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 4 ครั้งครับ ล่าสุดเจอกันเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาบายาโดลิดเอาชนะไปได้1-0ครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับ 5 นัดเรอัลเบติสชนะ 2 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 1 ครั้งครับล่าสุดชนะกิโลนามา 3-1 เสมอกับจากเกโลเนีย 1-1 แพ้เบียเรอัล 2-1 ชนะจากเกโลเนีย 2-0 และเสมอกับบาร์เซโลนา 1-1 ครับ ส่วนทางฝั่งของบายาโดลิด 5 นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยแถมแพ้ไปทั้งหมด 5 นัดเลยครับ 7 นัดของบายาโดลิดเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นคือการเสมอกับลาสพามัส 1-1 ต้องบอกว่าบายาโดลิดช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีเลยครับบายาโดลิดในตอนนี้อยู่ท้ายตารางอันดับสุดท้ายแข่งมา 36 นัดชนะเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นครับตอนนี้มีคะแนนอยู่เพียง 16 คะแนนและยังเสี่ยงตกชั้นอีกด้วยครับวันนี้จะมาเจอกับทีมเรอัลเบติสที่กำลังกลับมาคืนฟอร์มเก่งหลังปลดล็อกคว้าชัยได้ในรอบ 3 นัดพร้อมกับลุ้นคว้าตั๋วไปเตะแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าอีกด้วยครับตัวหลักๆวันนี้ที่จะลงก็มีมาร์คบาต้า อันโตนี่ อิสโก และเคซุสโรดิเกสครับดูจากสถิติและฟอร์มการเล่นและตัวผู้เล่นแล้ววันนี้ต้องบอกว่าเรอัลเบติสดูดีกว่าครับแถมวันนี้เป็นเจ้าบ้านอีกด้วยผมมองไปที่เรอัลเบติสชนะได้ 3-0 ครับ และคู่สุดท้ายครับแอตมาดริดพบกับราโยบาเยกาโน การเจอกัน 10 นัดของทั้งคู่นะครับแอตมาดริดยังไม่เคยแพ้กับราโยบาเยกาโนเลยครับแถมเอาชนะได้ถึง 8 ครั้งและเสมอเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับมาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันนะครับแอตมาดริด 5 นัดชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับ ล่าสุดแพ้กับลาพามัส 1-0 ชนะบายาโดลิด 4-2 ชนะเซบีย่า 2-1 แพ้บาร์เซโลนา 1-0 และเสมอกับเอสปันยอล 1-1 ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนราโยบาเยกาโน 5 นัดชนะเพียงแค่ 1 ครั้งเสมอ 2 ครั้งและแพ้ไป 2 ครั้งครับล่าสุดเสมอกับบาเลนเซีย 1-1 แพ้เลติบินเบา 3-1 แพ้เอสปันยอล 4-0 แพ้อาราเบส 2-0 และเสมอกับเรอัลโซเซดัด 2-2 ครับแอตมาดริดในตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 3 มี 63 แต้มจะเจอกับราโยบาเยกาโนที่อยู่อันดับที่ 10 ราโยบาเยกาโนต้องบอกว่าวันนี้เจองานหนักอยู่เหมือนกันครับเพราะวันนี้ต้องเล่นในบ้านของตาหมีแถมเจ้าบ้านยังต้องการ 3 แต้มสำคัญในนัดนี้เพื่อขยับเข้าใกล้อันดับที่ 2 อย่างเรอัลมาดริดอีกด้วยครับดูจากฟอร์มทั้งคู่ในตอนนี้แล้วต้องบอกว่าแอตมาดริดดูเหนือกว่าทุกอย่างครับเชื่อว่าในวันนี้ไม่มีอะไรน่าผิดพลาดผมให้แอตมาดริดชนะ 2-0 ครับ สรุปสเต็ป 4 ทีเด็ด KICKOFF ก่อนเกมวันนี้นะครับ คู่แรกโอซาซูน่าพบกับเซบีย่าผมให้โอซาซูน่าชนะ 2-1 ครับ คู่ที่2เลกาเนสพบกับกิโลนาคู่นี้ให้กิโลนาชนะ 1-0 ครับคู่ที่3เรอัลเบติสพบกับเรอัลบายาโดลิดผมให้เรอัลเบติสชนะ 3-0 ครับ และคู่สุดท้ายแอตมาดริดพบกับราโยบาเยกาโนคู่นี้ผมให้แอตมาดริดชนะ 2-0 ครับสำหรับสเต็ป 4 ทีเด็ดเน้นรับทรัพย์วันนี้ก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ KICKOFF ก่อนเกมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ